ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้ ลงไปสงขลากันบ้างคุณผู้ชมครับ สงขลาเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ บินสำรวจพื้นที่โอ้โหคุณผู้ชมฮะ น้ำท่วม เป็นบริเวณกว้างมาก
ค่ะ
คือหลายคนบอกว่าแม้มันจะเริ่มลดคลี่คลายแล้ว แต่ก็ยังมีบางพื้นที่ท่วมกว้างแบบนี้เลย ไปดูปัตตานีนะครับ ทีมกู้ภัยทางน้ำฮุก 31 นะครับ ลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมขณะนี้สถานการณ์ยังวิกฤตนะครับ โดยเฉพาะในเขตเมืองปัตตานี ระดับน้ำท่วมสูงกว่า 1 เมตรเด็กคุณผู้ชมต้องอยู่กันแบบนี้ บางจุดสูง 2 เมตรครับ มีการนำข้าวกล่องน้ำดื่มไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ยังพอจะอาศัยอยู่ในบ้านได้ บางคนอยู่ไม่ได้ฮะเพราะว่ามันท่วมหนักมาก
ค่ะ
ทำยังไง อพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวขณะที่บางพื้นที่ก็ยังมีอีกหลายแห่งที่ขอความช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่องนะ ขาดน้ำขาดอาหาร บางคนบอกขอแพมเพิร์สขอผ้าอ้อม ขออะไรหลายอย่างนะ ความเดือดร้อนมันยังมีมากอยู่เลยคุณผู้ชมครับ
ในขณะที่ทีมงานวันสร้างสุขนะคะ พร้อมด้วยศิลปินดารานำโดยคุณเกลือกิติ คุณเจี๊ยบเชิญยิ้ม แล้วก็คุณไข่มุกรุ่งรัตน์ค่ะ ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายพื้นที่ จุดแรกที่ไปก็คือพื้นที่ชุมชนบ้านชะเมาตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี และที่บ้านท่าเรือตำบลโคกโพอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ชาวบ้านหลายคนยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะคะ
ครับ
เดือดร้อนแล้วก็ลำบากกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม แล้วภารกิจก็คือว่าได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆจากมูลนิธิเพชรเกษม และทีมใจถึงใจรวมถึงกู้ภัยในพื้นที่ด้วย ชาวบ้านได้ขอให้คุณไข่มุกร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โอ
ให้เป็น
ค่ะ
้
กำลังใจ พอฟังแล้วนะคะ
ครับ
หลายคนก็ถึงกับร้องไห้ค่ะ เพราะว่าน้ำท่วมครั้งนี้รุนแรงแล้วก็ลำบากที่สุดในชีวิต ต้องหนีตายเอาชีวิตรอด ก่อนจะบอกว่าขอบคุณที่ไม่ลืมพวกเราค่ะ
ค่ะวันนี้ตัวแทนวันสร้างสุขน้องๆศิลปินดาราพี่ๆก็เนี่ยได้สวมกอดได้ให้กำลังใจชาวบ้านนะคะนอกจากนี้ทีมวันสร้างสุขก็ยังเดินทางไปยังจุดต่างๆคุณผู้ชมพบว่าบ้านเรือนรถยนต์หลาย่คันเนี่ยจมน้ำตลอดสองข้างทาง
ครับ นี ครับ
สภาพข้าวของเครื่องใช้คือลอยเกลื่อนเนี่ยรถนี่ก็คือไม่เหลือละไปครึ่งคัน
โอ้โห สงสารเจ้าของเลยอ่ะ
เห็นใจมากๆที่บ้านชะเมาตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะเมื่อ 4-5 วันก่อนมีชาวบ้านกว่า 200 หลังคาเรือนเจอน้ำท่วมสูงเกือบ 3 เมตรชาวบ้านต้องอพยพไปอยู่ริมถนนแล้วก็บ้านญาติหนีน้ำท่วมใช้ชีวิตลำบากหลายคนเก็บข้าวของไม่ทันก็ต้องหนีตายเพราะว่าน้ำมาเร็วและแรงมากนะคะทีมงานวันสร้างสุขก็นำถุงยังชีพไปครั้งนี้ซับน้ำตาให้กำลังใจนะคะส่งต่อแสงสว่างให้อย่างไฟฉายแล้วก็แน่นอนถุงยังชีพในโครงการวันสร้างสุขเราส่งมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยเพื่อบรรเทาทุกข์ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ
เอาข้าวของในบ้านเสียหมด เอาไม่ทัน
ตอนเขา
นั่นแหละ
อืม
บอกเลยเถนอนเลยเปียกหมด
เปียกหมดเลย
เปียกหมดเลยค่ะไม่ทันรถเครื่องท้องคันรถยนต์นำข้าวโท
อืม อืม
กับให้ว่าเซ็ตโกนนะ
อืม
กันทะเลว่าแบบไหน ให้น้ำรถหมดก่อนคนแล้วอัน บ่คือทิ้งตู้ถึบตู้อะไรคือหมดน่ะ
อืม
เอาได้ไม่ได้ในบ้าน
ดีใจมากๆเลยที่มีคนมาเยี่ยมมานะ
อืม
ขอบคุณมาก
ที่ยะลาคุณผู้ชมครับเกือบทุกพื้นที่ชาวบ้านบอกว่าน้ำมันเริ่มลดแล้วนะแต่ทิ้งซากความเสียหายเอาไว้รถยนต์รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย200คันนะครับที่หนักๆเนี่ยคุณผู้ชมก็คือตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลานะครับนายกอบต.หน้าถ้ำนายอับดุลเลาะห์นะครับบอกอย่างนี้น้ำท่วมครั้งนี้หนักสุดของตำบลหน้าถ้ำเลย ท่วม2ชั้น ยังไม่สามารถที่จะอยู่ได้เลยคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยนอนยังไงอะนอนบนหลังคาบางคนทุบหลังคาเอาสังกะสีมาปิดไม่ให้โดนฝน รถยนต์เสียหายเยอะคุณผู้ชมครับคือตอนแรกชาวบ้านเนี่ยนำรถไปจอดบนถนนหน้าอบต.ก็คิดว่ามันน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่พ้นถูกน้ำซัด พังเสียหายหมดเลยจนน้ำเนี่ยคุณผู้ชมฮะท่วมทั้งคันตอนนี้สิ่งที่สำคัญนี่ดูสภาพเขาก็ยังไม่สามารถที่จะมากู้รถได้เลยแล้วล่าสุดเองคุณผู้ชมครับมีคนขอความช่วยเหลืออยู่ที่ยะลาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนจรังตาดง อยู่ใกล้กับแม่น้ำฝากขอความช่วยเหลือเพราะดูข่าวเราอยู่ด้วยนะครับผ่านมา5วันแล้วคุณผู้ชมฮะ น้ำท่วมเพราะเขาอยู่ใกล้แม่น้ำตอนนี้ยังไม่มีใครไปช่วยเหลือเขาเลยฮะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ยารักษาโรคนะฮะ
ค่ะ เอาส่วนที่จังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะคะท่านผู้ชมแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายแล้วแต่ว่ายังมีหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเช่นหมู่บ้านเกาะสะท้อนอำเภอตากใบน้ำท่วมถูกตัดขาดนะคะชาวบ้านก็เลยติดเกาะค่ะไฟฟ้าก็ถูกตัดบางส่วนที่น้ำลึกๆชาวบ้านบางคนก็ไม่สามารถออกมาได้ทันเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องลำเลียงอาหารแล้วก็น้ำดื่มเข้าไปให้อย่างยากลำบากนะคะแล้วน้ำท่วมที่นราธิวาสเสียชีวิตแล้ว3คนล่าสุดเป็นเพียงเด็กหญิงวัย2ขวบเท่านั้นเอง
ครับ
เดินพลัดตกน้ำหน้าบ้านค่ะเสียชีวิตในพื้นที่บ้านปาดังยอหมู่ที่3ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกคือ ในบ้านเนี่ยสมาชิกในครอบครัวเดินเข้าออกบ้านพักลืมปิดประตูบ้าน น้องวัย2ขวบก็เลยเดินตกลงไปในน้ำ
อ๋อ เว้ย
แล้วขณะเกิดเหตุไม่มีใครเห็นมารู้ตัวอีกทีคือเอ้าเด็กหายไปไหน ชาวบ้านกับญาติๆก็ช่วยกันค้นหาบริเวณหน้าบ้าน พบร่างของน้องจมน้ำเสียชีวิตแล้วค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยมากๆนะคะเด็กเล็กๆดูแลกันดีๆนะคุณผู้ชมนะส่วนนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายก
ใช่ฮะ
ฝ่ายนะครับแต่ว่า
รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้เริ่มดีขึ้นนะคะ
ที่สำคัญก็คือ ทางกระทรวงต่างประเทศที่เมื่อวานท่าน
หลายพื้นที่น้ำเริ่มแห้งแล้วแต่ยังต้อง
นายกทางรัฐมนตรีต่างประเทศได้เรียน
ระวังฝนคือเป็นห่วงว่าจะมาอีกรอบเนี่ยช่วงวันที่
เราก็ได้ทำหนังสือประท้วงไปแล้วแล้วก็ วันนี้เข้าใจว่ากระทรวงต่างประเทศเรียก
10 ธันวาคมนี้แต่สั่งการให้ทุกหน่วยงานเตรียมพร้อมรับมือไว้แล้ว
ทูตพม่า มาพบนะครับ เพื่อจะ
ส่วนเรื่องการส่งน้ำมันเข้าพื้นที่หลังน้ำมันในสต็อกจะหมดวันนี้
ให้ความตามกระบวนการทางการทูต ในทางทหารเนี่ยเราก็พยายามจะรีมายที่ยืนยันนะครับว่า
ได้พูดคุยกับนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรี
มันยังไม่ชัดเจนว่า
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้เร่งดำเนินการนะคะ
ไปลุกล้ำหรือไม่ลุกล้ำอะไร
โดยเส้นทางที่ขาดเพราะน้ำท่วมก็สั่งให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเข้าไปดำเนินการแก้ไขแล้วค่ะ
เพราะนั้น สิ่งที่เราเห็นก็คือจะเรือจากมงแต่เรือประมงไม่ใช่เรือติดอาวุธอะไรเพราะนั้นเราก็ประท้วงไปว่า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ